สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาดูไฮไลท์การแข่งขันเทเบิลเทนนิสหรือปิงปองคู่ผสมอีกคู่หนึ่งระหว่างไทยกับแชมป์เก่าสิงคโปร์ย้ำนะครับว่าแชมป์เก่าสิงคโปร์คู่นี้นะครับทีมชาติไทยก่อนหน้านี้ก็เอาชนะกัมพูจีน <laughs> แซวเล่นๆนะครับกัมพูจีนหรือกัมพูชา เราก็มาเจอกับสิงคโปร์ผมก็ทำไฮไลท์ไปให้แล้วสำหรับไทยกัมพูชาคราวนี้เรามาดูไฮไลท์ของไทยและก็สิงคโปร์นะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณ Facebook สรัญญาสริวงศ์ครับเขาก็ไปถ่ายมาให้ดูแต่ว่าเป็นช่วงเกมที่สี่แล้วหลังจากที่ไทยนำสองต่อหนึ่งเกมอันนี้เป็นเกมสุดท้ายที่แข่งกันเราชนะ สามหนึ่ง ก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศสองคู่เลยนะครับคู่ผสมของเราเข้ารอบรองไว้แล้วเพราะว่าโต๊ะใกล้ๆเนี่ยอย่างที่เห็นก็คือโต๊ะนั้นเอาชนะเวียดนามไปได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็อาจจะทุลักทุเลนิดนึงครับผมปึ๊บปึ๊บตบตบ เนี่ย น้องผู้ชายคนนี้นี่ แรงดีครับสลายุทธครับอีกคนหนึ่งวันวิสาก่อนหน้านี้เอาชนะกัมพูชามาแล้ว ไทยนำสี่สองครับสิงคโปร์ไม่ไหวขอเวลานอกเลย เรามาดูกันทุกแต้มครับ จึ๊บ ตบตรงนี้ แบ็กติดเองสิงคโปร์ครับ สมาธิหลุด ไทยนำห้าต่อสองกองเชียร์สิงคโปร์กับทางไทยเนี่ยโอ้โห ดูนะครับ ให้กำลังใจกันใหญ่ห้าต่อสอง สลายุทธเสิร์ฟครับ มามาซี่เนี่ยจะเฉือนแล้วนะครับ ปั่นติ้วรับตรงนี้ลอยไม้งี้เสร็จสิครับโอ้โหลูกลอยขึ้นมาเลย วันวิสาบอก ขอเลยครับหกต่อสอง ซัดเข้าข้อหนึ่งหนึ่งครับ วันวิสานี่ดูข้างหลังคล้ายๆอรวรรณเลยครับ สิงคโปร์บอก สองต่อหกครับ ไทยนำ เฉือนตรงนี้ ไม่ลอย คนนี้ท็อปดีมากนะครับสลายุทธเนี่ยเห็นตั้งแต่เล่นชายเดี่ยวแล้ว ถึงแม้รูปร่างจะดูแบบ เจ้าเนื้อนิดนึงแต่ว่า โดยความที่นี้นะครับใหญ่แรงดี แต่ตีออกไปนะครับเมื่อกี้หก สิงคโปร์ไล่มาสามต่อหก เสิร์ฟ เฉือนครับสวนโอ้โหโอ้โหโอ้ หลุดจากโต๊ะครับไทยนำเจ็ดต่อสาม เอาละครับ ห่างไกลไปเรื่อยๆไทยมั่นใจครับ มาเลย สมาธิครับปิงปองนี้ต้องใช้สมาธิมาก สมาธิหลุดวางหน้าไม้ผิดนิดนึงนี่จบเลยลูกลอยขึ้นมาให้เขาตบได้เฉือนครับนี้ อือหือเจอ backspin เข้าไป แม่ สิงคโปร์เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะสี่ต่อเจ็ดครับ อ่าเจ็ดต่อสี่ครับ ไทยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ นำอยู่เจ็ดต่อสี่ สามแต้มครับ ยังหายใจได้ทั่วท้องอยู่ กำลังจินตนาการก่อนครับว่าจะเอาลูกไหนดี เฉือน รับมาลูกนี้โอ้ยโดนสันไม้โชคไม่ดีนะครับสมาธิ ลูกสันไม้อาจจะเป็นที่อาจจะหลายคนอาจจะมองว่าเป็นลูกดวงแต่ก็ขึ้นอยู่กับสมาธิด้วยครับ วางไม้ผิดนิดนึงนี่ไปเลย แปดต่อสี่ครับสิงคโปร์ขอเช็ดเหงื่อเลย เหงื่อแตกซิกนะครับ เอาละครับ ใครจะนิ่งก่อนเซิร์ฟฟับโอ้โห พลาดง่ายไปนิดนึงครับลูกมันปั่นงัดไม่ขึ้น ห้าต่อแปดครับ สิงคโปร์เซิร์ฟ อืมอึ๊บ top มาลูกนี้ เสียครับ หกต่อแปดสิงคโปร์ตามสองแต้ม ไทยเสิร์ฟบ้างครับ วันวิสา อ๋อขอไปครับสลายุทธครับ เฉือนลูกนี้ให้มันปั่นๆตบเลยลูกนี้โอ้โหแทบจะล่วงโต๊ะ สะใจครับโค้ชก็นั่งอยู่ข้างหลังตบมือให้ ส่งยิ้มให้โค้ชทีหนึ่งครับสาวไทย เก้าต่อหก เอาครับสมาธิ ฝึบ ลูกนี้โอ้โหลอยงี้บับเขาให้ยังรับได้โอ้หลุดโต๊ะเองครับไทย เก้าต่อเจ็ดครับโอ้โหเมื่อกี้ลูกลอยสูงมาก แต่เอาเขาไม่ลงครับ หญิงสิงคโปร์เสิร์ฟครับ เล็งฟับลูกนี้งัดสวยไม่สูงมากอ้าวผิดพลาดครับ ลักษณะนี้ ตีผิดเยอะไม่รู้ว่าลูกไปโดนนิ้วหรือเปล่า เก้าต่อแปดครับไทยเหลือตาไทยนำแค่แต้มเดียว ขอเวลานอกบ้างครับไทย ไปฟังโค้ชสักหน่อย ลูกชี้เป็นชิดซ้ายครับจะเสมอหรือว่านำห่างอึ๊บงัดลูกนี้สวยอ่า ลูกมันไม่ลอยนะครับเขาก็จะพยายาม topspin ใส่ ไทยนำสองแต้มครับสิบต่อแปด เหงื่อตกอีกแล้วครับสิงคโปร์ มามา มาครับ เล่นกันไปแล้วสามเกมเกมนี้เกมที่สี่ครับไทยนำสองต่อหนึ่งเกม วันวิสา เอาละครับสรายุทธบอกฟิตมากซอยเท้ารอแล้วครับ เตรียมสตาร์ทเครื่องเสิร์ฟ มาลูกนี้โอ้โห สะใจ เสิร์ฟเข้า topspin ของฝั่งหญิงสิงคโปร์ครับเข้าตำแหน่งไม่ทัน ชนะไปสิบเอ็ดต่อแปดครับสวยงาม ล้มแชมป์เก่าครับสะใจกันไปเลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ